พื้นที่ปอยเปตอรัญประเทศคือเขตเศรษฐกิจ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นรังโจรไปแล้วล่ะครับ แล้วการที่มีความเคลื่อนไหวในแบบนี้เนี่ย ซึ่งมีคนจีนเทาและคนไทยที่ถูกหลอกกันทำงานอยู่เยอะ เขมรอาจจะใช้คนพวกนี้เป็นโล่มนุษย์ครับ หรือร้ายกว่านั้นคือ ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ แฝงตัวปะปนมากับผู้อพยพหรือแรงงาน เพื่อเข้ามาวางระเบิด ก่อวินาศกรรมในเมืองเราตัดน้ำตัดไฟ หรือสร้างความวุ่นวายให้เราพะวงหน้าพะวงหลังครับ นี่คือสงครามไฮบริด เราต้องระวังมากๆ กองกำลังบูรพาต้องสแกนคนเข้าออกยิบตาเลยครับงานนี้
ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาสินะคะ
ถูกต้องครับยังไม่หมดนะฮะเขมรยังหวังว่าการโจมตีรอบ2จะทำให้ไทยเนี่ยครับยอมรับสถานะใหม่บนพื้นที่พิพาทด้วย และหวังสร้างแต้มต่อบนโต๊ะเจรจาด้วย แต่หลักๆ คือสร้างแต้มต่อครับเขาอยากได้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ที่มีน้ำมันและแก๊สธรรมชาติมูลค่ามหาศาลครับ การทำสงครามชายแดนบนบกก็เพื่อบีบให้เรายอมถอยในเรื่องทะเล หรือยอมรับเส้นเขตแดนใหม่ที่เขาขีดเองบนแผนที่ครับเขาคิดว่าถ้าทำให้ไทยเจ็บปวดมากพอ เราอาจจะยอมแลกอะไรบางอย่างเพื่อยุติสงคราม แต่ฝันไปเถอะครับ แผ่นดินไทยขีดเดียวเราก็ไม่ให้เสียครับ ยิ่งทำแบบนี้เรายิ่งไม่คุยครับ รบให้จบแล้วค่อยมาคุยกันตอนเขาแพ้ราบคาบดีกว่า
นั่นสิคะ
ส่วนไอการที่เรายิงถล่มกระเช้าเนิน 350 จนพังพินาศเมื่อเช้านี้เนี่ยครับ มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ของเขาเลยนะ เพราะภูมิประเทศฝั่งเขาเป็นหน้าผาสูงชัน การลำเลียงเสบียงและกระสุนขึ้นไปบนยอดเขาทำได้ยากมาก กระเช้าคือทางด่วนเส้นเดียวของเขา พอเราตัดขาดปุ๊บ เขาไม่มีแผนสำรองที่ดีพอหรอกครับ จะให้แบกกระสุนปืนใหญ่หนักๆขึ้นเขาด้วยแรงคน มันไม่ทันกินครับ ฐานข้างบนนั้นจะขาดกระสุนและอาหารภายในไม่กี่วัน และสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน หรือไม่ก็ถอนตัวหนีตายลงมา ซึ่งตอนนั้นแหละครับ ปืนใหญ่เราจะเก็บตกได้อย่างสนุกมือเลยครับ
สุดท้ายเนี่ยค่ะ คิดว่าในสายตาเขมร สงครามรอบสองครั้งนี้ต้องปิดเกมให้ได้ภายในกี่วันเพื่อไม่ให้ทรัพยากรของตัวเองล้มก่อนคะ
จากการวิเคราะห์ศักยภาพกองทัพและเศรษฐกิจของเขา ผมคาดว่าให้เวลาเขาเต็มที่ไม่เกิน 7 วันครับ ถ้าภายใน 1 สัปดาห์นี้เขาไม่สามารถยึดพื้นที่สำคัญ หรือบีบให้ไทยเจรจาได้ ทรัพยากรเขาจะเริ่มหมด น้ำมันจะขาดแคลน กระสุนจะร่อยหรอ และขวัญกำลังใจทหารจะดิ่งครับ เพราะทหารเขมรหลายคนก็ถูกบังคับมา ไม่ได้เต็มใจรบเพื่อฮุนเซน เหมือนทหารไทยที่รบเพื่อชาติครับ ดังนั้นถ้าเรายืนระยะให้ผ่านสัปดาห์แรกไปได้ รับรองว่าเราจะได้เห็นภาพทหารเขมรทิ้งปืนวิ่งหนีกลับบ้านแน่นอน และแม้ว่าเราจะคาดว่าเราเหนือกว่า แต่สงครามคือความสูญเสียครับ เราต้องไม่ประมาท เราต้องส่งกำลังใจไปให้ทหารกล้า ที่แนวหน้าให้พวกเขาได้ยินเสียงเชียร์จากคนข้างหลัง ให้เขารู้ว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน และที่สำคัญคือเราไม่กลัว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทหารไทย